มายืนตรงนี้ค่ะลูก ยืนตรงนี้นะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าๆ น้าๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามหนูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องหนูนะคะ เดี๋ยวจะดำๆ นะหนู อะไรเหรอลูก จ้า รอบนี้ดำเด้อจ้า มาอัปเดตใหม่ ดำค่ะ เก็บไปนั่งกินมื้อแลงเนาะ ดำค่ะ
มาจ้า ได้เต็มกะคุแล้วมื้อนี้ เห็นบ่ เต็มกะคุแล้วจ้า มา ตามมากินกันเลยจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะเนาะ กับมาดามอีสานออสซี่จ้า มื้อนี้มาดามอีสานสิมาเดิกแหน่จักหน่อยจ้า คายากลูก ลูกก็บ่อยากนอนเนาะ พ่อพาไปนอน เพิ่นก็งอแงบ่อยากนอน ตอนนี้ก็ทันได้นอน <laughs> กำลังวุ่นกันอยู่ในที่นอนพุ้นเนาะ จ้า ก็นี่ล่ะ เทิงยากไปนี่ล่ะ ไปเก็บบักยังเบอร์รี่จ้า เต็มกะคุเลยมื้อนี้ ไปเก็บมาหว่างค่ำนั่นล่ะ ทันได้อาบน้ำอยู่ <laughs> ทันได้อาบน้ำอยู่จ้า มาพ้อพี่พ้อน้องก่อนเนาะ อันมื้อนี้มาหยังติจ้า มื้อนี้บ่ได้มานี่เด้อ บ่ได้มาขายของเด้นี่ เห็นวางขายเป็นแผงนี่ วางเป็นแผงนี่บ่แม่นมาขายเด้อจ้าเด้อ อันมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปขอบคุณนี่แหละจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ ขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่มาจากช่องสาวต่าย ที่ไปเฮ็ดคลิปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สองสามมื้อหว่างหั้นนี่ แล้วก็ผลตอบรับก็ดีจ้า ก็มีแฟนคลับ FC เพิ่นตามมาหลายคัก ก็เลยนี่ล่ะค่ะ เหตุผลหนึ่งที่อยากมาเฮ็ดคลิปเพื่อที่จะขอบคุณเพิ่นนี่ล่ะ สิแจกจั่งใดจ้า สิแจกกันจั่งใดเนาะจ้าเนาะ มีส่ำนี้เนาะ มีอยู่ห้ารางวัล <laughs> มีอยู่ห้า มีนมผึ้งอยู่สองกระปุกจ้า แล้วก็มี อันนี้แม่นเซรั่ม เซรั่มทาหน้าว่าซั่น เซรั่มทองคำจ้า มีอยู่สามกระปุก มีอยู่สามขวดจ้า สิเฮ็ดจั่งใดคะจั่งสิคู่กัน <laughs> แม่นบ่ เฮ็ดจั่งใดจ้าจั่งสิคู่กัน อยากให้เบิดซุคู่ซุคนล่ะค่ะ เนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาดามอีสานกะว่าไปเนาะ ว่าเพิ่งกะเปิดช่องแม่นบ่ค่ะเนาะ เพิ่งกะเปิดช่องกะทันได้มีแฟนคลับหลายคือช่องใหญ่เพิ่น ก็เลยสินี่ล่ะค่ะ เป็นเพจน้องใหม่อยู่ เว้าง่ายๆเนาะจ้าเนาะ มาดามอีสานก็เลย โอ้ย ก็อยากให้เนาะจ้า คันมันได้ใจกันแล้วเนาะ เพิ่นก็มีข้อความ มีคอมเมนต์เข้ามาบอกนี่ล่ะค่ะ มาพูดมาคุยกันนี่ล่ะ หลังไมค์เนาะว่า ทักมาล่ะค่ะว่าติดตามจากเพจสาวต่ายจ้า เพจสาวต่าย แล้วก็ตามมาให้กำลังใจมาดามอีสาน ก็ขอบบุญขอบคุณอีกเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณอีกหลายๆ ขอบจากใจกันนะคะ กะนี่ล่ะ สิแจกจั่งใดกันเนาะจ้าเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิคู่กัน <laughs> อยากให้ซุคนล่ะจ้า แต่ว่า กะมื้อนี้มาดามอีสานก็เลยมาคิดว่าเนาะ นี่ล่ะ บอกแฟนบอกว่า เธอ หลังเลิกงานเธอไปแวะซื้อให้ฉันแหน่เด้อ ว่าซั่น ฉันสิมาแจก FC <laughs> แจก FC มาดามอีสานกับ FC สาวต่ายนั่นล่ะจ้า อยากแจกทุกคู่ทุกคนนั่นล่ะ แต่ว่าก็มื้อนี้ก็งบน้อยอยู่เนาะจ้าเนาะ เพจน้องใหม่เนาะ ก็เลยก็เอาค่ารางวัลนี่แหละเนาะไปก่อน แต่ว่าก็บ่ต้องเสียใจเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดที่ว่าบ่ได้หรือว่าคือจั่งคอมเมนต์อยู่จั่งซี้นะ คือบ่ให้จั่งซี้เนาะ ก็คือเหตุผลหนึ่งก็คือช่วงนี้เป็นคริสต์มาสนำล่ะค่ะ มาดามอีสานก็เลยสิเฮ็ดคลิปส่งความสุขเนาะ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่จ้ะ กับช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสของออสเตรเลียจ้ะ ของทางยุโรปเพิ่นนี่ล่ะ เขาเจ้าก็สิให้ความสำคัญคริสต์มาสแหน่เนาะ เพิ่นก็สินี่ล่ะจ้ะ คือเว้าง่ายๆ ปีใหม่บ้านเฮาจั่งซี้ล่ะจ้ะ หั้นล่ะ มาดามอีสานก็เลยสิขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ มาแจกนี่ล่ะ สินน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นการขอบคุณเนาะ แทนใจเนาะ จากมาดามอีสานจ้ะ แต่ว่าก็สิสุ่มให้เด้อจ้าเด้อ ทั้งห้ารางวัลนี่ก็สิสุ่มให้ ก็บ่รู้ว่าไผสิได้ ครีม หรือว่าผู้ใดสิได้นมผึ้งไปเนาะค่ะเนาะ นมผึ้ง นมผึ้ง โอ้ย อันมาดามอีสานลาวกับลาวอีหลีเด้ ลาว ลาวคักๆ ลาวแน่ๆ เด้อจ้าเด้อ นมผึ้งเนาะ บ้านเฮา นมผึ้งนะจ้า จ้า กะมื้อนี้กะสิสุ่มให้เอาเนาะจ้า สิสุ่มจั่งใดเนาะ มาดามอีสานก็มาคิดอยู่ว่า มันก็มีหลายคอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าก็สิให้ขอบคุณทุก FC ล่ะค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ อันนี้ขอบคุณจากใจจริง มาดามอีสานอีหลีเนาะจ้าเนาะ ก็เลยว่าสิให้ FC ผู้ที่เพิ่นเขียนว่า มาจากเพจสาวต่ายจั่งซี้ล่ะจ้า มาจากช่องสาวต่าย สาวต่ายแนะนำจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเฮาก็ได้ฝากกับสาวต่ายว่า โอ้ย โปรโมทช่องให้นำแหน่ เพิ่นเป็นช่องใหญ่เนาะจ้าเนาะ ก็ฝากช่องน้อยๆ นำแหน่ ช่องมาดามอีสานนำแหน่จั่งซี้นะ ก็เลยนี่ล่ะจ้า สาวต่ายเพิ่นก็เลยพากินตำบักหุ่งนี่ล่ะจ้า คือคลิปที่เห็นขึ้นมานั่นล่ะจ้า หั่นล่ะ ก็ได้ผลตอบรับดีอีหลีจ้า <laughs> มีผู้ให้กำลังใจส่งมาหลายคัก ขอบคุณอีกครั้งเด้อค่ะเด้อ จ้า อัน หั่นละ ตามนั้นล่ะค่ะ ก็คือ ก็สิให้ผู้ที่เพิ่นเขียนคอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ เขียนคอมเมนต์มาว่า ต่างๆ ล่ะค่ะ ว่าให้กำลังใจว่ามาจากสาวต่ายเนาะ มาดามอีสานสิให้ผู้ที่เพิ่นเขียนมาว่ามาจากช่องสาวต่าย หรือสาวต่ายแนะนำจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ ก็มันบ่หลายรางวัลจ้า มีอยู่ห้ารางวัล ก็สิหยิบเอามา คือมื้อนี้ก็มาดามอีสานก็บ่ได้เช็คยูทูบ บ่ได้เช็คคอมเมนต์เบิดมื้อแล้วจ้า เบิ่งอยู่ เบิ่ง ก็มีเวลาแค่ 30 นาทีกินข้าว กินข้าวก็เช็คแอปของลูกว่าลูกกินข้าวกับหยัง นอนละไปจั่งซี้นะ มันเช็คในแอปได้จั่งซี้นะจ้า ก็เลยเช็ค ก็ใช้เวลาคุยกับแฟนแหน่ตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ พักเที่ยงเนาะ ก็ใช้ให้มันคุ้มค่าล่ะค่ะ ก็เบิ่งช่องเจ้าของแหน่จ้า ว่าเป็นจั่งใด มีผู้มากดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่จั่งซี้นะ หั้นล่ะจ้า เพราะ พอมาดามเห็นคอมเมนต์หลังเลิกงานเนาะ มาดามอีสานเห็นคอมเมนต์หลังเลิกงานก็ โอ้ย ก็ดีใจหลายละจ้า เห็นคอมเมนต์มา เห็นยอดกดไลค์กดติดตามขึ้นเนาะจ้า ก็ดีใจ ขอบคุณหลายๆ ก็เลยอยากเฮ็ดคลิปนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณเพิ่นนำ แล้วก็มาดามอีสานก็แคปไว้ละจ้า แคปผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์มาไว้เนาะจ้าเนาะ FC ผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์ช่วงแรกๆเลยล่ะจ้า ที่คอมเมนต์บ่แม่นคอมเมนต์ล่าสุดเด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์สิต้นๆนั่นล่ะ ผู้ใดที่คอมเมนต์มาดามอีสานก่อนนั่นล่ะค่ะ มาดามอีสานก็เลยสิให้ผู้นั้นเนาะ ผู้ใดเข้ามาเร็ว ว่าง่ายๆ ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนเนาะ <laughs> ให้ว่าจั่งซั้นซะ ก็เลยนั่นล่ะค่ะ ก็แคปไว้แล้วว่ามีรายชื่ออยู่ห้ารายชื่อ เดี๋ยวสิเขียนบอกท้ายๆเนาะค่ะเนาะว่าเป็นผู้ใด แล้วก็สิให้ไปตามอยู่เพจแหน่เด้อค่ะเด้อ ให้ไปติดต่อเพจมาดามอีสานออสซี่แฟนเพจเนาะค่ะเนาะ ในช่องทางยูทูบ บ่แม่นจ้ะ ในช่องทางไอ้เฟซบุ๊ก ไปตามแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่ามาจากช่องมาดามอีสานมานี่ล่ะ มาเอาของรางวัลว่าจั่งซี้ มาดามอีสานแคปชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าให้ไปติดต่อเอาทางนั้นซี้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็ส่งที่อยู่ที่หยังให้มาดามอีสานแหน่เด้อ มาดามอีสานสิได้ส่งไปให้เนาะจ้ะเนาะ พอดีมีแอดมินเพิ่นอยู่ทางไทยอยู่ค่ะ ก็สิจัดการส่งไปให้จ้า กะคลิปนี้กะบ่ได้เว้ายาวเว้าหลายเนาะค่ะเนาะ กะสิมาแจกของรางวัลนี่ล่ะค่ะ ส่วนมีไผแหน่ก็ให้ไปติดตามเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งรายชื่อท้ายคลิปนี่ล่ะจ้า สิมีรายชื่ออยู่ห้าท่านเนาะ ก็เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากมาดามอีสาน ที่เพิ่นเฮ็ดช่องใหม่เนาะ ก็บ่รู้ว่าสิให้อิหยังล่ะจ้า มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ของอยู่นี่ก็ คันสิเป็นช็อกโกแลตนี่ก็คือสิเอาไว้ทีหลังเนาะ <laughs> ช็อกโกแลตนี่ก็คือสิบ่ มันก็หลายอยู่นะอยู่ไทย ก็เลยสิเป็นแจกเป็นของมีสุขภาพนี่ล่ะจ้า สุขภาพร่างกายนี่ล่ะเนาะ ให้แข็งแรงแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ร่ำๆรวยๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อจ้าเด้อ ปีใหม่แล้วก็เนาะ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ปีใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามา สู่คู่สู่คนจ้า สาธุ หั่นล่ะจ้า มื้อนี้มาดามอีสานก็เลิกงาน ก็เลย นี่ล่ะ ได้ไปเก็บอันบักยังเบอร์รี่ มันสุกแล้วจ้า FC เด้อ ผู้ใดอยู่เพิร์ธ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย มาเก็บไปกินแหน่ บ่กินข้าวแลงเด้อจ้ามื้อนี้ กินอันนี้ก็แล้ว กินบักตระกูลเบอร์รี่มื้อนี้ กับแฟนเพิ่นนั่นปั่นน้ำผลไม้มาให้ น้ำอันแครอทจ้า แครอทกับแอปเปิ้ล มื้อนี้บ่ได้มากินโชว์ละจ้า กินบักผลไม้เอา มื้อนี้บ่กินข้าวแลง หวานจ้า เปรี้ยวหวาน มื้อแลงเนาะ เข้าห้องน้ำไวเป็นหยังแม่นบ่ จ้า เดี๋ยวเวลามาดามอีสานว่างๆเนาะจ้าเนาะ คันสมมุติว่าถ้ามีเวลาเนาะ บ่ยากลูกยากเต้าแล้ว แล้วเวียกแล้วงานแล้ว สิมานั่งเฮ็ดคลิปเว้าเนาะ แชร์ประสบการณ์ <coughs> มาเว้าชีวิตมาดามอีสานปานละครละจ้า ปานละคร ละครยาวเลยล่ะเนาะ ละครเรื่องยาว ละครชีวิต ก็สิมาแชร์ประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้อง มารู้จักชีวิตมาดามอีสานเนาะ เป็นจั่งใดมาจั่งใด บ่ได้สุขสำบายเด้ บ่ได้สุขสำบายปานใดจ้า มาเฮ็ดงาน มาติดตามชีวิตเนาะ เผื่อมีผู้เพิ่นอยากรู้เนาะค่ะเนาะ ก็สิมาเว้ามาแชร์ให้ฟัง จั่งใดจั่งได้มาอยู่พี้เนาะ อยู่พุ้นอยู่ไทย ไปจั่งใดมาจั่งใด คนไส เดี๋ยวสิมาบอกรายละเอียดจ้า สิมาเว้าจั่งใดจั่งได้มาพ้อแฟน จั่งสิได้มาอยู่นี่จั่งซี้นะจ้า โอเคเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มาดามอีสานก็มีแค่นี้ล่ะจ้า ก็หลักๆก็คืออยากมาแจกของรางวัลให้นี่ล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้องเพิ่นนี่ล่ะ ให้ FC เพิ่นนี่ล่ะจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาทุกๆคน ทุกๆคอมเมนต์จ้า กะมื้อนี้มาดามอีสานกะสิเอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะ สิเป็นคลิปอิหยัง สิมาบอกกันอีกเทื่อหนึ่ง หรือสิเอาไว้จะอุบไว้เซอร์ไพรส์ก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวสิมาบอกกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้มาดามอีสานก็สิไปก่อนละจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ